แล้วแม่แอนก็แซวบอสบอกว่าบ้านบอสทรัพย์สินเยอะ แล้วไอ้รหัสตู้นิรภัยอะไรของแก แกบอกอิงฟ้าคนเดียวแอดมินไม่รู้แม่แอนแกพูดพูดจริงพูดเล่นหรือแซวเล่นนะ แต่ถ้าจริงอันตรายนะตัวเอง อันตรายนะ การที่เราจะไว้ใจใครสักคนถึงขนาดนั้นน่ะ เราไปดูก่อนหรือยังว่าครอบครัวเขาเป็นยังไง พี่น้องเขานิสัยแบบไหน แม่พ่อแม่เขานิสัยแบบไหน ครอบครัวเขาสมบูรณ์ขนาดไหน เราไม่ใช่ดูแค่เขาคนเดียวนะคะ อิงฟ้ามาจากครอบครัวแบบไหนอะ ถ้ามันจริงนะ ถ้ามันจริงกล้าไปไว้ใจเขาได้ยังไงอะ บอสอะแอดมินพอจะจับจุดแกได้นะ แต่แอดมินอาจจะเดาผิดก็ได้คือแกเป็นคนขี้เหงา แกเป็นคนขี้เหงามาก
ก็ไม่ต้องมาพูดพาดพิงถึงอิงฟ้ากับถึงชาลอตบริษัทเรามีมาตรฐาน แล้วเราก็ไม่ได้ต่ำเตี้ยต่ำต้อยอย่างที่คุณว่าแล้วศิลปินผมทุกคนก็สร้างรายได้นะฮะแล้วก็มีมาตรฐานแล้วครอบครัวของศิลปินทุกคนผมรับผิดชอบหมด ครอบครัวอิงฟ้าเป็นคนดีทุกคน ไม่ต้องมานั่งดูถูกเหยียดหยามคนผู้ถือหุ้นก็ไม่นั่งมาดูถูกคนหรอกอย่าทำตัวเป็นมนุษย์ป้าวุ่นวายไปซะทุกเรื่องกับทุกคนไม่เอาเริ่มต้นจากเปิดไฟให้สว่างแล้วก็เปิดหน้ากาก แล้วก็ขึ้นชื่อนามสกุลข้างล่างให้ชัดเจนอย่าคิดว่าเดี๋ยวนี้ตามไม่ได้นะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ